บทที่ 4 5 วิธีฝึกสมองให้รักแบบไม่คาดหวัง เป็นแนวทางที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเรามาขยายความแต่ละวิธีกันครับ 1. ฝึกการรับรู้ความคิดและความคาดหวังของตนเอง ความสำคัญขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงใดๆ คือการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เราเป็นอยู่การฝึกสติ จะช่วยให้เราสังเกตความคิดและความคาดหวังที่เกิดขึ้นในใจเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ วิธีปฏิบัติ การสังเกตในระหว่างวันลองสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาเกี่ยวกับคนรักเพื่อนหรือครอบครัว โดยเฉพาะความคิดที่อยู่ในรูปของ เขาหรือเธอควรจะ ทำไมเขาหรือเธอไม่ เหล่านี้คือสัญญาณของความคาดหวัง การจดบันทึกการเขียนบันทึกเกี่ยวกับความรู้สึก และความคิดที่เกิดขึ้น เมื่อมีความสัมพันธ์อาจช่วยให้เห็นรูปแบบของความคาดหวังได้ชัดเจนขึ้น การถามตัวเองเมื่อรู้สึกไม่พอใจ หรือผิดหวังลองถามตัวเองว่า ฉันคาดหวังอะไรจากเขาหรือเธอ และความคาดหวังนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ ผลลัพธ์เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความคาดหวังเราจะเริ่มเข้าใจว่าความไม่พอใจของเราส่วนใหญ่มักเกิดจากความคาดหวังที่ไม่ได้รับการเติมเต็มการตระหนักรู้นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปล่อยวาง 2. ฝึกการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ความสำคัญการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์โดยไม่หวังว่าอีกฝ่ายจะต้องตอบแทนในทันทีหรือตอบแทนในรูปแบบที่เราต้องการจะช่วยลดเงื่อนไขในความรัก วิธีปฏิบัติ การให้เล็กๆน้อยๆ เริ่มมาจากการให้สิ่งเล็กๆน้อยๆ โดยที่ไม่ต้องบอกใครหรือตั้งเงื่อนไข เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังคำขอบคุณ การทำอาหารให้คนที่รักทาน โดยไม่หวังคำชม การให้เวลาและพลังงาน การสละเวลาและพลังงานเพื่อคนที่เรารัก โดยไม่ได้คาดหวังว่าเขาหรือเธอจะต้องทำแบบเดียวกันในทันที การให้ด้วยความตั้งใจ ตั้งใจที่จะให้ด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริง โดยโฟกัสที่ความสุขของการให้มากกว่าผลลัพธ์ที่จะตามมา ผลลัพธ์ การฝึกเช่นนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงความคิดของเราจากการ ให้เพื่อรับ เป็น ให้เพราะอยากให้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข 3. ฝึกการเห็นคุณค่าและความดีในปัจจุบัน ความสำคัญแทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่อีกฝ่าย ควรจะเป็นการฝึกมองเห็นและชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะช่วยลดความคาดหวังต่ออนาคต หรือการเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่าย วิธีปฏิบัติ การขอบคุณในแต่ละวันลองนึกถึงและขอบคุณสิ่งดีๆที่อีกฝ่ายทำให้หรือคุณสมบัติที่ดีที่เขามีแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตาม การชื่นชมแสดงความชื่นชมต่อสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นและสิ่งที่เขาทำอย่างจริงใจ การอยู่กับปัจจุบัน เมื่ออยู่กับคนที่รักลองโฟกัสกับช่วงเวลาปัจจุบันแทนที่จะกังวลถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นในอนาคต ผลลัพธ์การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของอีกฝ่ายในแบบที่เขาเป็นจริงๆ ลดการเปรียบเทียบกับภาพในอุดมคติที่เราสร้างขึ้น 4. ฝึกการปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุม ความสำคัญความคาดหวังส่วนใหญ่มักมาจากการที่เราต้องการให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราต้องการการฝึกปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมจะช่วยให้เรายอมรับในความเป็นอิสระของอีกฝ่าย วิธีปฏิบัติ การยอมรับความแตกต่าง ตระหนักว่าทุกคนมีความคิดความรู้สึก และความต้องการที่เป็นของตัวเอง การพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายมักนำไปสู่ความขัดแย้ง และความผิดหวัง การให้พื้นที่ส่วนตัวเคารพความเป็นส่วนตัวและเวลาส่วนตัวของอีกฝ่าย การไว้วางใจเชื่อมั่นในการตัดสินใจของอีกฝ่ายแม้ว่าอาจจะไม่ตรงกับความคิดของเราเสมอไป ผลลัพธ์ เมื่อเราปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมเราจะสามารถรักอีกฝ่ายได้อย่างอิสระมากขึ้น โดยไม่มีเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลง 5. ฝึกความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ ความสำคัญ การพัฒนาความเข้าใจในความรู้สึก และความทุกข์ของผู้อื่น จะช่วยลดการตัดสินและการคาดหวัง เพราะเราจะมองเห็นอกเขาอกเรามากขึ้น วิธีปฏิบัติ การฟังอย่างตั้งใจเมื่ออีกฝ่ายพูดถึงความรู้สึกหรือปัญหาพยายามฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขา การจินตนาการลองจินตนาการว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาเราจะรู้สึกอย่างไร การแสดงความเห็นอกเห็นใจแสดงความเข้าใจ และให้กำลังใจเมื่ออีกฝ่ายเผชิญกับความยากลำบาก ผลลัพธ์ความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจจะช่วยให้เรามองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของอีกฝ่าย และรักเขาด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฝึกฝนเหล่านี้ต้องอาศัยเวลาและความสม่ำเสมอสมองของเราคุ้นเคยกับการทำงานในรูปแบบเดิมๆการเปลี่ยนแปลง จึงต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่เมื่อเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเราจะค่อยๆลดความคาดหวัง และสามารถรักผู้อื่นได้อย่างอิสระ และแท้จริงมากขึ้นบทต่อไปพลังของการให้อภัย